ดอกหญ้าสวยมากเลยอ่ะ เย้ วันนี้จะพาพี่ไทชิไปเล่นน้ำในสวนสาธารณะ
มีสายลมนำพา กลิ่นหอมเวลา พัดโชยโปรยมา เก็บช่วงเวลา
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรง สวนน้ำกันค่ะ อันนี้เป็นสนามเบสบอลค่ะ ที่นี่จะมีสนามเบสบอลเยอะมากค่ะ ที่นี่ตอนฤดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากค่ะ มันจะมีทั้งดอกไม้แล้วก็ต้น อ่า ต้นแปะก๊วยค่ะ เหลืองอร่าม แล้วก็มีใบไม้เปลี่ยนสีสีแดง เต็มไปหมดเลย
ช่วงเวลา ไม้หน้า
นี่นะคะ เราจะไปตรงนี้นะคะ ซุยโนะคุนิ Water Area
ที่สวยงามเกิน
เสียงธรรมชาติค่ะ
ให้จินตนา
ไอ้ยี่ ไอ้ยี่ โอ้ ไปโอ้ยไม่ต้องกอดขาลูกเดินไป เอตะ ไป มาถึงแล้ว ดอกหญ้าสวยมากเลยอ่ะ ไป มาแล้วลูก เย้ ไปไปเล่นน้ำเร็วพาไปเล่นน้ำลูก นู่นป้ายสีฟ้าฟ้าข้างหน้าค่ะเดินลงไปข้างล่างกัน อันนี้เป็น Green Area โคเบยังไม่เคยขึ้นไปค่ะ อืมเขาเปิดแค่โซนเดียวตรงนู้นตรงนี้เขาไม่เปิด มันมีสองโซน นู่นเด็กมาเล่นกันเยอะอยู่มีคนมากางเต็นท์รอลูกเล่นน้ำกันเพียบเลยค่ะ อุ้ยเด็กเล่นกันเต็มเลย
すごい。
ทุกคน นี่นะคะอุ้ยตื่นเต้น
โอ้ยไหน
อุ้ยไม่ยอมใส่ขาสั้น
ทำไมไม่บอก
ดูสิจริงๆมันมีลานนี้ด้วยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นลานน้ำให้เล่นแต่เขาปิดอ่ะ เขาเปิดแค่โซนนู้นโซนเดียวโซนเล็ก โซนสำหรับเด็กอย่างเดียวเลยโซนโซนผู้ใหญ่ไม่เปิด เฮ้ยป้าฟ้าอยากเล่น <laughs> ไม่ยอมใส่ขาสั้นมา มามาเตรียมพร้อมสีชาใส่ขาสั้นมาพร้อมพร้อมพาลูกเล่น
พูด
อุ้ยน้ำเยอะมากเลยเป็นสระเลยอะ
ที่นี่ไม่มี
ตรงนี้มีเวทีด้วยค่ะเหมือนมีการแสดงอะไรด้วยเลยอะ
ที่นี่ ที่นี่ปั่นจักรยานได้ไง
อืมไม่ไม่โอเพนไม่ไม่เปิดน้ำวากะวากะบอกว่ามาปั่นจักรยานได้เขาให้โกเปล่า แคนโกเหรอแคนโกดาวเหรอ อุ้ยคนมากางเต็นท์เยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เด็กๆใส่ชุดว่ายน้ำไทชิใส่ชุดธรรมดา อุ้ยตื่นเต้นเด็กเพียบเลย ไทชิหนูนี่แล้วว้าวเพื่อนเต็มเลย <laughs> ดีใจดีใจดีใจ <laughs> หัวเราะดีใจ <laughs> ไทชิดีใจว้าวเพื่อนเต็มเลยลูก
わあ、すごい。
ไป go go
いっぱいおるね。
We sit ตรงไหนดี
ไปสิ ไม่ใส่ ไม่ใส่ ชูดีกว่า
มาไทชิ
ใส่สีด้วย
โอ้ย
怖いเหรอ
โอ้ย
อะไร怖い
ไอ้ที่โอ้ย อืม โนโน่ อันนี้มันลอกคราบไปแล้วนะ มีเด็กกลัวน้ำค่ะ เอ้ยไม่เคยไม่เคยมาครั้งแรกมาครั้งแรกตกใจต้องเล่นด้วยเดี๋ยวป๊าป๊ามามาเตรียมชุดมาครั้งหน้าอย่าพามาใหม่ ป่ะเปลี่ยนชุดให้ไทชีเรียบร้อยแล้วค่ะกลับบ้านเดี๋ยวเดินเล่นแทน มาครั้งแรกค่ะไทชียังกลัวอยู่ คนเยอะตกใจ เมื่อกี้ดีใจพอลงไปจริงๆกลัวโห เปลี่ยนชุดเดี๋ยวรอบหน้าพามาเล่นใหม่ใกล้บ้าน เนาะรอบหน้าเล่นด้วยกันเนาะป๊าป๊าเนาะ วันนี้เดี๋ยวเดินเล่นในสวนกันแทนนะคะไทชิกลัว <laughs> นี่กระเป๋า เอามาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ไทชิ แต่ว่าป๊าป๊ากับมาม่าลืมเอามาค่ะ อดเล่น ไม่คิดว่ามันจะเป็นสระแบบนี้ค่ะ เข้าใจว่ามันเป็นแค่แบบเปิดน้ำพุให้เล่นค่ะ ก็เลยแบบว่าเตรียมมาให้ไทชิคนเดียว เดี๋ยวรอบหน้าเตรียมมาเล่นกับลูกด้วยดีกว่า เป็นสระว่ายน้ำเลยดีจัง
の皆様にお知らせいたします。神戸総合運動公園管理センターからのお知らせです。不要不急の人混みの多い場所への
ไปไทชิ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันนะคะไม่เคยไปบอกว่าเป็นสถานที่สำหรับเด็ก
外出しましょう。距離を取りましょ
เสียงธรรมชาติมาก
う。また、公園内での
จิ้งหรีด
飲酒の禁止にご協力ください。みっつの密を避ける。人と人との距離を確保。
กางเกงเหมาะกับเล่นน้ำมากกว่าเมื่อกี้นะ <laughs> ตัวเนี้ย
マスクの着用。
ไม่ชอบมัน
แต่ไม่เป็นไร สบายสบาย
手洗いなどの。
สนุกแต่ชีสนุก <laughs>
เอ้ย
พามาเดินเล่นไทชิสนุก เมื่อกี้กลัว เมื่อกี้ไม่น่ากลัวเลยดันกลัว เออดูดูดูวิ่งใหญ่เลย เดี๋ยวก็กิ้งลงไปหรอกลูก เอ้า <laughs> ไป เดินลงเนิน เดินลงเนิน กอดแข้งกอดขาเดี๋ยวล้มลูก เอตาก็ตื่นแล้ว ไปเดินชมธรรมชาติกัน เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่นน้ำด้วยกัน พ่อแม่ลูกเลย ไทชิ happy about walking
อืม
มีความสุขเดินเล่นไทชิ
You don't use camera.
But change plan because ไทชิโคไว้ อันนี้เมเปิลสีเขียวนะคะ เหมือนกัญชาเนาะ <laughs> โอ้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  สดชื่นจังเลยอ่ะ เย็นมากเลยอ่ะ ไม่ได้เอาไม้กันสะเทือนมาค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมาเดินเล่นค่ะ คิดว่าจะมาเล่นน้ำ เอาแต่ขาตั้งกล้องมา สรุปต้องเปลี่ยนแผนมาเดิน ต้องขออภัยถ้ากล้องสะเทือนนะคะ วิไปอันนู้นปะ บริดจ์สะพาน
อืม
มีทางแยกเลือกไปอันนี้ดีกว่า มันเป็นสะพาน ยังไม่อยากลงข้างล่าง ข้างล่างเหมือนเป็นถนนเลยอะป๊าป๊า ตรงนี้ชื่อถนนซากุระนะคะ แปลว่าหน้าซากุระตรงนี้ต้องแบบเป็นซากุระสวยมากแน่ๆเลยอะอุ้ยเดี๋ยวตอนซากุระต้องมาใหม่ ตอนซากุระที่แล้วก็ท้อง เอ้ยเพิ่งคลอดสิ ซากุระที่แล้ว ที่ผ่านมาเพิ่งคลอด เพิ่งคลอดเอตะ เลยไม่ค่อยได้ไปไหน ว้าว เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ อ๋อ นี่ไง ดีนะที่เลือกเดินตรงนี้ ถ้าเมื่อกี้ลงข้างล่างไปคือเป็นถนนค่ะ นี่ไง รถวิ่งไปมา ถ้าเดินลงไปเมื่อกี้คือจบต้องเดินกลับขึ้นมาใหม่ ดีนะเลือกมาทางนี้ นี่ให้ดูวิวจากบนสะพานที่เราเดิน ตรงนู้นก็เป็น park เหมือนกันนะคะ กว้างมากเลยอะ ตรงนู้นก็คือเป็น อ่า สถานี เป็นทางรถไฟ แล้วก็ตรงภูเขาที่มีเนี่ยที่มีไฟอันเนี้ย ก็คือที่เคยพาไปดูดอกคอสมอสคลิปแรกๆเลยค่ะ เป็นทุ่งดอกคอสมอส นี่สวนตรงนี้ก็เพิ่งเคยมาเดินครั้งแรกนะคะ ตรงฝั่งนี้ มันกว้างมากค่ะ นี่ อันนี้ป้ายบอกทางไปไหนได้บ้าง เดี๋ยวขอเช็คกันก่อนนะคะ ว่าจะไปทางไหน มีร้านอาหารด้วยเหรอ เมื่อกี้มีรถไฟชินคันเซ็นเพิ่งวิ่งไปค่ะ เร็วมาก ถ่ายไม่ทัน มาสองขบวนแล้วว่าชินคันเซ็นเร็วมากๆ รถไฟหัวกระสุน อ่ะไปลง อันนี้เป็นลอดใต้สะพานนะคะ <laughs> อู้นี่ไง นี่ไง นี่ไง มาพอดีเลย เร็วมาก <laughs> วิคุลีตกใจ เร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้แบบว่ามีแบบว่าออกนอกเมืองไปสองขบวน เอาป๊าป๊าดีๆ ออกนอกเมืองไปสู่ไปสองขบวน เมื่อกี้เป็นกำลังเข้าเข้าเมืองนะคะละขบวนเมื่อกี้ ขบวนเมื่อกี้คือไป
น้ำมีไหม
อ่าไปโตเกียว
น้ำมีไหม
วิ่งไปโอซาก้าโตเกียวนั่นนี่
หึ
today อะไร
ไป
อุ้ย ถ้าเมื่อกี้รถไฟมาตอนแบบมาเดินมาถึงตรงนี้คือคงสวยมากๆอ่ะ รถไฟวิ่งเข้าอุโมงค์เนี่ย โอ้ยชอบอ่ะ ธรรมชาติมาก ไปไปเดินไปสถานีรถไฟกันค่ะ อุ้ย อุ้ย ชินคันเซ็นมาอีกแล้ว สุโกย เร็วมาก ตกใจ โอ้ตรงนี้น้ำไม่ค่อยมี ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ โอ้ เก่งจังเลย โอ้โห เดินขึ้นบันไดเอง อื้ออ้าวอื้อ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 เก่งมากลูก ไปทางไหน ไปทางนี้เนาะ เก่งมากไทชิ ให้โกโก้ อ่ะป่ะป่ะป่ะรอมาม่าด้วย ไปเลยไม่ต้องรอ โอ้ยชินคันเซ็นมาอีกแล้ว โอ้ชินคันเซ็นมาโยโย่ดูเด้ ไปลูกเดินไป เอาเดินไปสิลูกไม่ต้องรอมาม่า อาริกาโตโอ้โหต้องรอมาม่าด้วย มาม่าหยุดก็หยุดเหรอ โจสึไม่ต้องจับมือเลย เดินขึ้นมาเอง โอเคตอนนี้เราขึ้นลิฟต์จาก ลานจอดรถนะคะ ตึกจอดรถอะค่ะขึ้นมาข้างบนแล้ว อันนี้ก็เป็นสนามแข่งกีฬาแข่งเบสบอลอีกเช่นเคยมีเยอะมากค่ะที่นี่ นู่นเห็นป่ะตรงนี้จะเป็นแบบสนามกีฬาเยอะมากค่ะ อันนู้นเป็นห้างเหรอปะปะ คอมพานีเหรออ๋อ Factory อุ้ยมีชินคันเซ็นมาอีกสิอยากเห็น เมื่อกี้ชินคันเซ็นวิ่งที่เนี่ยค่ะ อยากให้ชินคันเซ็นมาอีกอะอยากดู อันนี้เป็นรถไฟ สายที่เราจะกลับบ้านกันนะคะชินคันเซ็นสายนี้ค่ะ ใช่สูงมากเลยอะเมื่อกี้ขึ้นมาคือหกชั้นนะคะ อุ้ยดูสิอุ้ยขาสั่นสูงมาก เมื่อกี้จะไปตรงลานดอกไม้ ก็คือคอสมอสแต่ว่ามันเริ่มเดือนหน้าค่ะ ก็เลยไม่เดินไปค่ะ นู่นเราจะเดินกลับไปสถานีรถไฟที่เรา มากันเมื่อกี้ ไม่มีรถไฟมาสักขบวนเลยอะอยากเห็น Waiting train ไหม เดี๋ยวเรามารอดูรถไฟกันดีกว่า ชินคันเซ็นกับขบวนบ้านเราอะไรจะมาก่อนกัน มาแล้ว อ่ารถไฟบ้านเรามาก่อน แต่ว่าขบวนนี้วิ่งเข้าซันโนมิยะ ว้าวพอดีเลยขบวนของเรายังไม่มาแล้วก็อันนี้ถนน ชินคันเซ็นยังไม่มาขบวนกลับบ้านเราก็ยังไม่มา ลงไปดีกว่าเราคงได้ขบวนกลับบ้านพอดีป้าลูก โอเคเดินมาถึง สถานีรถไฟแล้วดอกไม้สวยมากเลย นู่น ป๊าป๊ากับไทชิเข้าไปแล้ว ไป ไปซื้อน้ำออกใหม่ ดูเด็กอร่อย ไม่แบ่ง ไม่แบ่งป๊าป๊ามามาแล้ว ไม่เล่นไม่เล่นไม่กินด้วย